เนี่ยเหรอ เข้ามาพยากรณ์อากาศแถวๆเนี่ยเหรอ อ๋อ วันที่เดือนปีพศว่าไป เอาเข้าไป มานี่แหละเขาเรียกว่าผาแต้ม ผาแต้มผาแต่ง โอ้ โอ้ ระวังตกนะ ไกรสอนพรหมพิทักษ์ ตกลงไปเนี่ยหากระดูกไม่เจอนะเนี่ย <laughs> ห้ามโยนก้อนหินลงหน้าผาดี ระวังอันตรายหน้าผาสูงชันเอาดี โน่นแหละเอาบรรยากาศ มาถึงตรงนี้แล้วก็ ที่เห็นนี่แหละครับคือ โอ้ เอา ฝั่งที่เรามองเห็นฝั่งนู้นนะฮะคือ ขอฝั่งของประเทศลาว ประเทศลาว <coughs> ลำน้ำที่เรามองเห็นนี่คือแม่น้ำโขง
โอ้ เดินไปซ้ายสุดเลยเด็กมาแล้ว
ขวามือนี่ไปทางโขงเจียม ซ้ายมือก็ถึงนู่นนะฮะ เขมราช เขมราช
ไปซ้ายเลย
นะ
เด็กมา
ค่อยๆเดินทางไปเรื่อย จะได้รู้ จะได้เห็นพร้อมๆกันผาแต้มผาแต้ม ส่วนผมไปไหนมาไหนผมก็ต้องทำฝน ให้ฝนธรรมชาติตกลงมาตามบริบทของหลักเกณฑ์หลักการด้านวิทยาศาสตร์สาขา ฟิสิกส์ นะครับ โดยภารกิจ บ้านเรา .tv
ใต้ร่มไม้
นะ เกี่ยวกับเรื่องของไทยช่วยไทยกู้ภัยแล้ง เอา ไปเรื่อยๆต้นไม้มันอยู่ตรงนี้อยู่ได้ยังไงเนาะ ไม่เห็นจะมีน้ำสักหยดเดียวเลยนั่นคือธรรมชาตินะครับที่เขาสามารถปรับตัวเข้า กับสิ่งแวดล้อมได้ สิ่งที่มีชีวิตทุกชนิดย่อมปรับตัวเข้ากับสิ่งแวดล้อมได้จำเป็นหลักนิดนึงครับ สัตว์เขาก็ปรับตัวไปตามสัตว์ พืชเขาก็ปรับตัวไปตามพืช ถ้าไม่เหนือบ่ากว่าแรง เขาก็ต้องรักษาชีวิตของเขา เป็นของธรรมดาท่านก็เหมือนกันรักษาชีวิต ผมก็เหมือนกันรักษาชีวิตซึ่งเป็นสิทธิโดยชอบธรรม ที่ต้องพึงมีพึงได้นะครับเอาละ360 องศาจากนี้เป็นต้นไป ไปแล้วจ้าฝนธรรมชาตินะครับ นะ โดยหลักเกณฑ์หลักการ รับตะวันใหม่ก่อนใครในสยามพัทธอ เอาละเมฆมาแล้วนู่นเห็นไหม สังเกตไหมนะครับ ล็อตต่อไปนี้นะฮะ ภายในวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2559 ถ้าฝนตกมาทั่วแดนสยามประเทศไทย ทั่วไปก็ คงไม่ใช่ใครที่ไหนเป็นคนทำนะครับ เรื่องของชั้นบรรยากาศ ตั้งแต่สูงสุดอากาศกับอวกาศต่อเชื่อมกัน นู่นนะครับปฏิกิริยามันจะไปเริ่มต้นแต่จุดนั้นนะครับ มันจะก่อตัวกันมา เป็นอนุภาคเล็กๆระหว่างไฮโดรเจนออกซิเจนมันเกาะติดกัน เพิ่มความร้อนขึ้นมาเป็น โมเลกุล มากๆหลายแสนล้านมันก็หลายแสนล้านมันก็เป็นเมฆลอยต่ำมาเรื่อยๆนะครับถึงจุดหนึ่ง จุดนั้นเรียกว่าสมดุลระหว่างอากาศภาคพื้นดิน กับอากาศภาคพื้นของอากาศ อะไรก็ตามที่มีแรงมากกว่ากัน มันก็จะส่งผลเช่น เมื่อแรงดึงดูดของโลกมีมากกว่า เมฆที่เห็นนั่นนะฮะก็ตกลงมากลายเป็นเม็ดฝนตกจุกจักให้กับ ชาวไร่ชาวนาชาวสวนชาว ให้ทุกชีวิตกันแล้วกันบนโลกใบนี้ได้รับ ประโยชน์โดยทั่วหน้ากันนี่ก็คือเรื่องราวของฝนธรรมชาติแต่ จะมีการเร่งปฏิกิริยาโดยวิทยาศาสตร์สาขาฟิสิกส์ แค่นี้เองครับ นะอธิบายได้ลึกล้ำมากไปกว่านี้ก็ได้แต่เอาแค่นี้ก็ พอที่จะเข้าใจกันได้ใน ผ่านบ้านเรา.tv เนี่ยครับ เด็กนักเรียนก็มาแต่เห็นไหมครับ
น่าจะได้
เป็นเรื่องของทัศนศึกษา
ตอนน่าจะเป็นวิวนะฮะ
นะ นะครับ
ตอนนี้ไม่เห็นอะไรเลยนะครับ
นะ
แต่ว่าก็น่าเป็นวิวนะครับ
โอเคเรื่องวิว ไฮ นะ นี่แหละ หลายๆอย่าง ปะปนกัน สัตว์โลกทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นฝูงไหนฝูงมดฝูงปลวก ฝูงตั๊กแตนฝูงผึ้งฝูงต่อ ฝูงมนุษย์ <laughs> ก็ไม่ต่างกันจอกแจกจอแจเจียวเจ้า แต่มนุษย์เป็นสัตว์สังคมนะครับมีระเบียบวินัย รู้จักความสะอาดรู้จักความเรียบร้อย เอานะ นี่ก็มีอยู่แค่นี้ครับ เรื่องราวของธรรมชาติ โอเคครับ โอเคจบนะ